ตอนนี้เรามาเจอเหตุนะครับหน้า คุ้งตะเภาอุตรดิตถ์นะครับ
นอนมากับเพื่อนหาเพื่อนไม่เจอ
เพื่อนอยู่ไหนมากับเพื่อน
ซ้อนมากับเพื่อนน่ะ
เหม็นเหม็นเหล้านะเหล้าหึงเลย
เนี่ยประสานหนึ่งหกเก้าอุตรดิตถ์นะผมบอกหูพื้นที่เหมือนจะมีรถเครื่องมาละ พี่เรียกวิทยุนะผมไม่รู้พื้นที่เลยตรงนี้ผมไม่รู้เลยครับ แต่แต่เหมือนมีรถมานะ ผมก็ไม่ได้เอามาผมไปส่งผู้เสียชีวิตมาไงของผมก็ไม่ได้เอามาขึ้นรถเลย
ก็เห็นจอดตรงนี้ผมก็เลยจอดป้อมพอดี
แป๊บนึงพอดีนั่นแหละค่ะแล้วก็เห็นรถมาพอดีก็มีคนเรียกมา
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะประสาน ผู้ที่หมอนไม้มานะครับเขาอยู่อุตรดิตถ์ ที่มาแล้วเจอนะไม่ได้เปิดแผง มานี่ครับมานี่ ซึ่งเราไป เราไปส่ง ผู้เสียชีวิตมานะครัวเราไม่ได้เอามาเลยเนี่ย
แต่ผมว่า
ถ้าถ้าไม่ซ้อนมาก็โดนถ้ามอไซค์ก็ถูกลากไปละผมว่านะ
ให้มอไซค์ไอ้กู้ภัยวิ่งหายมอไซค์อยู่ไหนวะ
ไปนู่นได้ไหม
ไปตรงนู้นครับเลนข้างในดีกว่าครับ รถมีไหนไม่รู้เนี่ย
ก็ที่เหลือยังยังไม่ได้
มาแล้ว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 
ตอบได้แต่เมา
ข้างหลังเลยพี่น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 ี่
พี่ขึ้นหน้าเลยพี่
มามามา
นี่พี่ส่งศพแล้วนะพี่
ใช่ครับ หน้าเลยพี่หน้าเลยพี่
ก็ ผมถอดหมวกกันน็อกให้นะ
ตอนนี้เจ้าที่กู้ภัยหมอนไม้มาถึงที่เกิดเหตุแล้วครับ กำลังให้การช่วยเหลือ
แต่รถหาไม่เจอ
แต่มันเป็นเมามากรถเป็น
เฟรมเฟรม แต่รถตกหลุม ได้ยินเสียงตุ๊บเดียวเอง
รถอ๋อที่มีรถมันชนเขาเหรอ
ไม่รู้
คือตัวเขามามอไซค์แต่รถมอไซค์เขาหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
อะไรก็ไม่รู้แต่มาถึงก็นอนอยู่เนี่ยนะ
ใช่
รถพ่วงลากไปเหรอ
ใช่
เจ้าที่หมอนไม้อุตรดิตถ์นะครับวอซิบที่เกิดเหตุ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเอาพี่เทสผมออกก่อนก็ได้ครับ
มีพริกเฮดข้างใต้หัวเรา
น่าจะติด
ใช่เพราะมันบอกมากับ
แล้วไอ้คนนึงอยู่ไหนอ่ะ
เขารู้สึกตัวยัง
เราสาหัสมากเลย
ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับตอนนี้ยังหารถมาเจอแล้วคาดว่าถ้ามาซ้อนรถเปื้อนมา ก็น่าจะโดนรถลากไปน่ารถน่าจะลาก รถไปนะมันมีหอยน้ำมันแล้วนะ โคตรหนาว
รถใหญ่ไปจริงแล้วเพื่อนมันไปไหนอ่ะ
ใช่เพื่อนก็ต้องติดรถไปด้วย เฮ้ยแค่ถ่ายรูปแค่ถ่ายรูปไป
นี่นะครับทรัพย์สินของคนเจ็บนะครับเจ้าที่กู้ภัยก่อนทำการถ่ายเรียบไว้เรียบร้อยนะครับว่าติดตัวระหว่างจะนำออกจากที่เกิดเหตุนะครับ
อยาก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 รู้แค่ว่ามัน
โทรศัพท์
มากับใคร
ทางเจ้าที่กู้ภัยแล้วก็เจ้าที่ตำรวจนะครับรับรู้ในการรับเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปเก็บไว้ทุกอย่าง
ลูกบาสพี่
บาสเหรอ
บาสลูกบาสพี่
นึกว่าหมวกกันน็อก
ลูกบาส
หมวกกันน็อกแล้วเหรอ
คนเจ็บอาการสลืมสลือนะครับ น่าจะเมาสาหัส เจ้าหน้าที่กู้ภัยหมอไม้อุตรดิตถ์นะครับให้การช่วยเหลือ เราก็ยืนอยู่ห่างๆ รถเราไปนี่ดีรถเรามาทันนะ แค่มาเห็นนะยืนตรงนี้
เศษเศษมอเตอร์ไซค์ไก่
ส่งที่ไหนนะครับพี่ถ้าอยู่แถวนี้ครับ
ส่งโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ครับ
อ๋ออุตรดิตถ์เลย กระเป๋าด้วยอันนี้อย่างรองเท้ากะ อ่ะไปดูเลย
ผมว่าต้องน่าจะติดรถไปอะ
เนี่ยมอไซค์อ่ะ
รถเวฟ
เวฟครับ
เวฟร้อยสิบ
เวฟ น่าจะโดนลากไปเลย
เวฟครับ
ได้ครับครับพี่ ไปกลับเชียงใหม่ต่อ
บันเทิงเลย
ได้รับสักคำ โซ่ส่งอุตรดิตถ์กูเลยวะ
ฮะ
ตำรวจในหมูคิงนี่
ตำรวจรับ
เป็นโมไซค์
ขึ้นหอดสมัยก่อนแกเตี๋ยวขาสก้อมออกเหตุเนี่ย
อารมณ์นี้เลย โอเคเดินทางต่อนะครับ รับได้สักกรรมไม่ได้รับสักกรรม รับ นั่งก็แบบภูเรือมาเนี่ย อุตรดิตถ์นะครับตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายสลืมสลือนะครับ กู้ภัยหมอนไม้สมาคมหมอนไม้นะครับนวยี่สิบห้าโรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะครับ มาเร็วเหมือนกันนะเนาะ ขนาดอีปี้ท่านโทรแจ้งเราบอกว่ารถพยาบาลถึงแล้วค่ะแล้วผมเจ็ดในเขตครับไปเนาะ
โอ้ไปเลยอ่ะ
ผมไม่ใช่ในเขตครับผมไปส่งศพมาให้ไงของผมไม่มีเนาะ
ว่า ว่ามีอะไรสักอย่าง
เอาเหรอหนูก็บอก เขาไปบ้านรถพยาบาลมาแล้ว พี่โทรไปใหม่เลยกันผมบอกว่าอะไรกัน เดี๋ยวอะไร